น้ำสลัด ใส่เลย ปล่อยจะเยื้อย่าง เยื้อย่าง อันนี้เป็นบีนสลัดนะ สลัดถั่ว ข้าวหมก ข้าวอบโอ่ง ข้าวหมก น่าจะไก่ทั้งสองอันแหละ ข้าวหมกอันนี้เป็น tandoori chicken tandoori อันนี้เป็นคาราจี โอ้ย ร้อน ขาดไม่ได้ chicken butter กับแป้งนาน อ่ะ กินข้าว เขาก็จะมีให้แบบสลัด สลัด น้ำ ไก่ โยเกิร์ต โยเกิร์ตกับยี่หร่า ดูอันนี้เห็นปะ เขาจะมีเม็ดยี่หร่าให้ ไม่ใช่ให้ <laughs> เป็นแบบสัญลักษณ์ว่าข้าวอันนี้คืออะไร ข้าวอันนี้คืออะไร อันนี้เขาจะเป็นงาขาวงาดำ อ๋อ ดู แกะอันนี้ออกมาสีน่ากินมากเลย ฮะ จานแล้วเหรอ เนี่ยจ้ะ อาหารวันนี้ จบ